ออกงานครั้งแรกทั้งที น้องสาวพี่อะก็ต้องสวยกว่าใครๆสิ เฉิดอะใส่ชุดเนียแล้วราศีจับ สวยกว่าเซเลบที่มาในงานอีก
พี่โส
เฉิดใส่ชุดนี้แล้วสวยมากเลยนะครับ ไม่เคยเห็นคุณในลุคนี้เลย เฉิดยังสวยสดใสเสมอสำหรับผมนะครับ
ทำไมมันถึงขาดแบบนี้อ่ะ ฉันกับพี่โสเช็คก่อนมาอย่างดีแล้วนะคะก่อนที่เอามาให้คุณนะคะ
อย่างนี้เธอจะหมายความว่าน้องยอดเป็นคนทำชุดขาดอย่างนั้นเหรอ
ฉันไม่ได้หมายความว่าแบบนั้น ฉันแค่งงว่าชุดมันขาดได้ยังไงเฉยๆ
โอ้ยมัวแต่ห่วงไอ้ชุดที่มันขาดอยู่เนี่ยห่วงตอนนี้ดีกว่าไหมนี่เหลือเวลาอีกแค่ไม่ถึงสิบห้านาทีแล้วนะฉันต้องขึ้นเวทีอะ
งั้นฉันรีบไปหาพี่โสก่อนนะคะแล้วฉันจะเอาทุกชุดที่มีมาให้คุณเลือกอีกทีค่ะ
ไม่ต้อง เพราะชุดที่ฉันจะใส่เนี่ยอยู่ตรงนี้แล้ว เธออายุเท่าไหร่อะ
มันไม่สำคัญหรอกนะคะ ว่าฉันจะอายุเท่าไหร่หรือคุณจะอายุเท่าไหร่ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือนาเลือกคุณ คุณเหนือกว่าฉันทุกอย่าง คุณก็ได้ในสิ่งที่คุณต้องการทุกอย่างแล้ว ฉันยกให้ และฉันขอสาบานว่า ฉันจะไม่มีวันทวงคืนเด็ดขาด
ก็ดี ถ้าเธอทำได้อย่างที่พูดเรื่องระหว่างเราสองคนก็จะจบลงแค่วันนี้ แต่ถ้าวันไหนที่เธอผิดคำสาบาน วันนั้นแหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของสงคราม
ดูดีมาก สวยมาก ไม้แขวนดีๆเนี่ยทำให้ชุดดูหรูดูแพง มากกว่าไม้แขวนตลาดนัดตั้งเยอะเนาะ
นาคะ นาว่าไงอ่ะนาว่ายอดหรือคุณเฉิดใส่ชุดนี้สวยกว่ากันนะคะ
คนละแบบนะครับ เทียบกันไม่ได้อยู่แล้ว
ได้เวลาแล้วค่ะ รีบไปกันดีกว่า
ฉันยังไม่ได้ใส่รองเท้าเลย ช่วยหยิบกล่องรองเท้านั้นให้หน่อยสิ
ยอดครับ ผมว่าให้พี่นุจี้จัดการดีกว่าครับ
อุ๊ย มือพี่ เปื้อนอะไรก็ไม่รู้อ่ะ พี่ไม่สะดวกจริงๆอ่ะ อ้าว เร็วๆสิคะ รีบไม่ใช่เหรอคะ
ขอบใจนะ ที่เธอรู้ว่าที่ตรงไหน คือที่ที่เธอควรอยู่ ไปค่ะนา
อย่าเพิ่งลุก ให้พี่เดินไปก่อน เนอะ
BUGABOO อินเตอร์